สรุปคร่าวๆสำหรับการเดินทางครั้งนี้นะครับเจียนเดินทางออกจากกรุงเทพสถานีปลายทางก็คือ จังหวัดอุบลราชธานีวารินชำราบนะครับด้วยภารกิจครสสัญจรครั้งที่1นะครับโดยคณะบุคคลที่ประสบความรู้สึกกับครสความรู้สึกที่ได้เจอในร่างกายนะครับก็ได้เชื้อเชิญครสมา เดินทางมาพบปะสังสรรค์เพื่อพูดคุยและทำความเข้าใจในชั้นลึกนะครับวันนี้ก็โดยสารรถไฟมาก็สนุกสนานและก็ชอบมากเลยนะครับที่เราได้มีโอกาสขึ้นรถไฟครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นความตื่นเต้นในขณะเดียวกันก็เป็นความท้าทายที่ไม่ได้เอาอะไรติดตัวมาแล้วก็มาด้วยความรู้สึกจริงๆเดินทางมาจนถึงตรงนี้เนี่ยปลายทางก็ไม่น่าจะเกินสัก1ชั่วโมงนะครับเราก็เดินทางมาที่ตู้เสบียงเพราะเนื่องจากว่าตอนที่ขึ้นรถมามันก็ดึกแล้วมืดแล้วนะครับก็อยากจะชมบรรยากาศแล้วก็เห็นแสงสว่างมาบ้างนะครับก็เดินผ่านตู้แต่ละตู้นะครับเจ้าหน้าที่ก็คงยังเก็บที่หลับที่นอนนะครับให้กับ ประชาชนที่โดยสารรถไฟนะครับทั้งขบวนนี้เป็นขบวนที่ 23 นะครับกรุงเทพวารินชำราบอุบลราชธานี หลังจากนี้ถัดไปเจียนก็จะเดินไปที่ตู้เสบียงนะครับซึ่งแน่นอนนะครับไม่ได้เข้ามากินอะไรหรอกแต่ว่าคนมันอยากเจอคนมันอยากโดนคนมันอยากเห็นคนมันอยากดูนะครับก็ไปไกลจนสุดนู่นเลยนะครับท้ายตู้แล้วก็เจอกับเจ้าหน้าที่ว่าอ๋อรถคันนี้เพิ่งมาจากสายใต้นะครับแล้วขึ้นทางมาภาคอีสานโดยตรงเลยนะครับ หลังจากนี้ไปจะเจออะไรบ้างก็ติดตามชมใน ลำดับถัดไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าเมืองกันหลังจากนี้ก็ชมบรรยากาศไปก่อนกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครสเจริญความรู้สึกอาเจียนมาถึงแล้วจ้าอีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงเราก็จะเจอกันที่อุบลราชธานี